ชลน่านขอสภารับหลักการแก้รัฐธรรมนูญสามร่างพร้อมเสนอร่างเพื่อไทยเป็นหลักพิจารณา ชลน่านขอสภารับหลักการทั้งสามร่างพร้อมเสนอร่างเพื่อไทยเป็นหลักพิจารณาเน้นครอบคลุมประหยัดเวลา เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่รัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชสามฉบับของพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก เพิ่มหมวด หนึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่อมาเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยอภิปรายว่าประเด็นแรกว่าในวาระนี้เป็นวาระรับหลักการควรเห็นควรรับหลักการรวมทั้งสามหลักการประเด็นที่สองคือข้อห่วงใยของสมาชิกบางท่านเห็นว่าร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนสุ่มเสี่ยงต่อการนำไปสู่การขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นประเด็นที่จะดูเพื่อตัดสินใจในการรับหรือไม่รับร่างหลักการซึ่งเข้าใจว่าประเด็นที่มีข้อกังวลในร่างของพรรคเพื่อไทยที่ว่าจะไปขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่า หารัฐสภาไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างโดยตรงซึ่งพรรคเพื่อไทยเราคำนึงถึงข้อกังวลที่ว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร ซึ่งร่างของเพื่อไทยใช้ สสร เป็นผู้ยกร่างสัมผัสกับการเป็นสภาในมาตรา สองห้าหกหก เขียนไว้ชัดเจนว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ที่สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสามร้อยคนแล้วมาให้สภาคัดเลือกชื่อนั่นคือสภามีหน้าที่เลือก สสรและข้อกังวลในเรื่องที่สองที่ไม่บัญญัติข้อห้าในหมวดหนึ่งและหมวดสองในตัวร่างจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หนึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่นร่างของพรรคภูมิใจไทย สองห้าหกสาม ถ้าเอา สองร้อยห้าสิบห้า มาใส่แก้ไขเปลี่ยนแปลงการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐไม่ได้และแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองไม่ได้เพราะสิ่งที่เรากังวลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะมีข้อความที่ขัดแย้งกันเองอยู่ในหมวดเดียวกัน ดังนั้นถ้ามีข้อกังวลจริงตนมีข้อเสนอว่าในชั้นกรรมาธิการสามารถปรับแก้ได้ให้นำบทบัญญัติหมวดหนึ่งและหมวดสองในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาบัญญัติไว้ด้วยเท่านี้ก็จะไม่ขัดแย้งแล้ว